โรงพยาบาลตึกบี พี่เกิดชั้น3นะ
เมื่อชั้นสอง
พี่อยู่ใกล้หนูเหรอ
เบลแน่นอนนูนูไอเบลเสื้อกันตัวอะไร ตัวอะไรวะ
เหมือนเบลนะ
เบลไม่น่าก็พาย อ๋อเบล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 ใส่ชุดเขียวแล้วก็ใส่ของห้องปกติประจำวันแล้วก็ใส่มงกุฎ
อยู่ชั้นไหนน้องภูมิ
ชั้นสองเมื่อกี้คนนี้แกล้งฮิวบี้นะ
หลบกล้องใช่ไหม
ใช่มันลบก็ไม่มันรู้จังหวะแบบมันลบเร็วมากปึ๊บเลยอ่ะไม่โดนด้วย
โอเค ไปไปไป ลงรูลงรูกันลงรูกัน
จริงปะ
มันกลัวกล้องนี่หว่า
โอ้ย โดนตีแล้วทีนึง
วนกลับวนออกมาทางนี้
วายเบลมึงโดนกูลอกกันแล้วเออ โตปออาดาวเอ็กซ์โซวิอะไรอะ
มาเอา ไปเอาภูมินะ
มันไม่โล่งหรอคนเนี้ย บัตรหลั่นเร็วจิบห้า
บัตรลัดขึ้นไวมาก
อุ้ยตีไวตีไกลใช่ไหม
พี่โยน stamina ลงรูไป
วายอะไรโดนกล้องไปเลย พิกกี้พิธีออก
ไม่เป็นไร หายาเลย
มันมามันได้มาไม่อุ้ยมันเฟด มันมาแล้ว
หนูออกประตูได้ไหม ปิด
โอเค
หยิบไว้ หยิบยามไว้ หยิบน้ำไว้ ยาอยู่ข้างล่างเห็นไหม ภูมิ
โอ้เอา
ภูมิวิ่งภูมิวิ่ง
ตีเรื่องบัง
พิมพ์วิ่ง โหบัตรลัดโคตรไว
โอ้โห มาพักแล้วเหรอวะ
หนูลงชั้น3เหรอ
ตาไปกินกันได้ออกแหละ โกงโกงมากโกงมากเลยจ้า
มาเอายาให้ได้
เอ้าไม่โดนกล้องได้ไงอ่ะ
มาเอายาให้ได้เร็วๆ ยาอยู่ชั้น2 ภูมิยาอยู่ชั้นสอง
จะพยายาม อะไรอะเบล
ภูมิมันไล่ยาวเลยเหรออีภูมิจูโคตรนานอีดอก
ใช่ เมื่อกี้ไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว
ใช่
เอ้ยโดนไม่ได้ไปโดนโดยห่ากล้อง ก็ไม่กงกล้องกูไม่ไกลเป็นคนอื่นเหรอวะ มันเอาหนูยาวๆเลยวะ บ้านไม่มีข้องเลยนั่นเนี่ย ตายแล้วพี่กี้เป็ดดักคนนี้เล่นคนนี้เล่นเอียงนะ นึกว่าคนนี้ไม่ได้เก่งว่ะตอนแรกก็เหมือนจะเก่งแต่ นานๆมันเริ่มไม่เก่งละ ไอ้ไอ้ เอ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  บึ้มซุปเปอร์ อะไรอ่ะ เฮ้ยพี่กี้ไม่เอาใครไปเอาพี่กี้หรอ
เออเออเออ
ว้า
เจนสวดอยู่พี่ไม่กลัวแล้ว
แล้ววิธีแล้วยายอยู่ไหน
ยาอยู่กลางแมปหายไปไหนแล้วไม่รู้
พี่กี้ได้ ไม่ได้ยา
เออไปเอา
ยูริคนนี้จุกอย่างนี้ชุดชมพูอ่ะ
เออไปเอาไปเอา
ถ้ามันโยกกับยูริพี่กี้มันเป็ดด้วย
อยู่ใกล้ๆพี่ไว้ทั้งนั้นอะ ไปเอาไปเอาไปเอามันเอาพี่มันเอาพี่
โอเค เออ
ติดอะไรวะ
พี่กี้มาตรงบันไดได้นะมียัน เจนจะมาแล้วกัน
ลิฟต์อยู่ไหนวะ
ตรงกลางชั้นไปแล้วเรื่องชั้น3อ่ะ
มันหายไปไหนวะ เราหาอีกพี่ กูมันไล่พี่นะ
กำลังตัว พี่กี้เราจุดพร้อมกันไหมเพื่อจะได้สำเร็จ อ่ะ
อุ้ย
นี่ไงดักพี่ดักตีไก่นะ
ว้ายฉันตายแน่ภูมิฉันตายในรู
เอากล้องพี่โดนกล้องเอามาเอามาเอามา
โอเคโอเคโอเค พี่มีกล้องพี่มีกล้องรอมันมาเธอยืนตรงนั้นแหละ เธอยืนเธอไปยืนตรงนั้น
เว้ยมันเฟดมันเฟด พี่กี้อะมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
มันเฟดดักใช่ไหม อีเหี้ย อึ๊บ อุ้ยอาไปหาใครวะน่ะ
นี่ไงนี่ไง
มาไหม ภูมิ
พี่กี้แอบดูเหรอแอบดูเหรอ
ผีหน้าเทาหน้าเทาหน้าเทาอยู่มันหน้าเทา เฟดป่าวะ
ว้าเนี่ยโดนน้ำมนต์ น้ำมนต์สามไหมน้ำมนต์สาม รักเพื่อน ว้าย ปึ้ม เอ้ยโดนกล้อง
ผีอยู่ชั้นไหนภูมิ ภูมิ ผีอยู่ชั้น
เมื่อกี้มันลงมา
ผีอยู่ชั้นไหน
ไม่รู้มันลงมาแล้วชั้นสองมั้ง จะจุดแล้วเมื่อกี้รอแป๊บนึง
ว้ายภูมิ
แอบก่อนว่าน่ากลัวป้า
มันหายตัวมาแล้วมันปรากฏตัวแล้วมันก็จึกเลย งง <laughs> ชุบเลยค่ะชุบเลยไล่อีกคนไล่ชมพู
ว้า
เอามีใคร <laughs> อีดอกทอง
เพื่อนไปบอกกูนะ
โบ๊ะมากอีดอก
ไปบอกไปบอก
<laughs>
อือหือ
ภูมิพาออกจากตรงวิญญาณหน่อย
โอเค
อีเจนทำอะไรแล้วกระโดดขึ้นโหลดลงทำไม
โดนถึงโดน กูยังไม่ได้ไปเลย
อืม
อุ้ยลอยได้ เม็ดลอยได้
อีเจนอย่าเพิ่งจุดนะ จะ ภูมิล่อไว้ภูมิล่อเขาชุบอยู่
บอกทางพี่อยู่
โอเคเกิดแล้ว
เอออามันเจอกูแน่ๆมึงต้องอาไปไหนหรอก
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ระวังระวังระวัง
เกิดแล้วนะ ไม่รู้จะจุดกันได้หรือเปล่า ภูมิข้างล่างประคำห้า
ไป
ข้างล่างเลย
มันอยู่นี่
อีเจนบวกแล้วป่ะ
ต้องมีคนถือไม้มาตีมันอ่ะ
นี่
คนที่เราเป็นนะพี่กี้มันต้องมีไม้มาตีมันอ่ะ ไม้ตีหมา
อย่าพึ่งนะ ไอ้เหี้ย นี่มันอยู่นี่ เมื่อกี้ยังไล่พวกเราอยู่เลย <laughs>
เอออ้าว อ้าวเอออ้าวทำไม มันแขนเหรอวะ
โอ้ ไปหนีไปก่อน
อีสัตว์นี่มันยังมาตรงมาตีอะไรกูมึงรอกูก่อน
ไว้ มันหายไปไหนไม่รู้ พี่อุ้มพี่อยู่นี่ ว้ายเจนถอย
เออ
<laughs> อีเจนบอกถอยออกไปกูจะตุยว่ะ
ใช่
<laughs> สู้มันไม่ไหวมัน
ตอน
เหลี่ยมเยอะอ่ะอีเบลอ่ะ
เออต้นเกมแม่งไล่กูจังเลยอีห่า
เอ้าตายแล้ว
วาย ไปเลย
เลิศ
เออ
อีเจนน่าจะเอาตายอ่ะ
เอออีเจนมึงรักไงเพื่อนกู
อีเจนมันแค้น
วันนี้ไม่สตรีมเมอร์เหรอ CH
<laughs> น่าจะ